หมายปลานิลครับหมายปลานิล หมายปลานิลหมายปลานิล มีปลาช่อนมาแอบเล่นแถวนี้หรือเปล่า หมายปลานิลครับ อืมครับปลานิลครับ นิลล้วนๆเพียบครับ นิลครับเพียบเลยครับ บ้านของเขาเลยแหละ บ้านปลานิลครับ เพียบมีแต่ปลานิล ลองตีดูครับว่าจะมีปลาช่อนมา ขึ้นมาเล่นน้ำหรือเปล่า เป็นน้ำไหลครับแถวนี้ มีไอช่อนขึ้นมาเล่นน้ำกับปลานิลหรือเปล่า วันนั้นมาตกได้ตัวหนึ่งอยู่นะครับ ปลาช่อนแต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นมาอีกหรือเปล่า โดนนะครับ โดนนะครับมีตัวนะครับ มีไซส์นะครับตัวนี้ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ มีตัวนะครับ แอบขึ้นมาเล่นน้ำอยู่ครับ แรงดีครับแรงดี ช่อนน้ำไหลครับ กัดอเมริกาฟอสเขียวนะครับ ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ ไซส์โลครับตัวนี้ โลแน่นอนครับอ้วนมากเลยครับ ดูไซส์กันครับ กัดแบบนี้หมดสิทธิ์รอดครับ ดูครับ กัดอเมริกานะครับ อ้วนมากครับตัวนี้ โอ้ไซส์สวยเลยครับ มีโลแน่นอนครับตัวนี้ครับไซส์โลแน่นอนครับ ใหญ่ครับอ้วนด้วย กัดอเมริกาฟอร์สนะครับบายนะเบสจวดฟอร์สนะครับ อือหือ ยอดครับ วันนั้นที่ได้ตัวหนึ่งใหญ่กว่านี้นะครับวันนั้นแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ ตัวนี้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับโลอัพแน่นอนครับ ไซส์สวยครับ โอเคครับ จะมีคู่ไหมหรือว่ามีตัวเดียว เป็นไปบ่ได้นะสิมาอยู่ตัวเดียว โดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้ว อเมก้าฟอร์ส มีคู่ด้วยเว้ย ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ครับแรงดีด้วย แรงโคตรดีครับปลาช่อนน้ำไหลครับ โอ้ดุกดุกใหญ่ครับตัวนี้ ปลาดุกครับ โอ้ ไม่ใช่ปลาช่อนนะครับปลาดุกครับ กระโดดกัดนึกว่าปลาช่อนนะครับ กระโดดกัดนึกว่าปลาช่อนนะครับไม่ใช่ปลาช่อนนะครับปลาดุกครับ โอ้ย มันเลอะเลยครับ หืม ปลาดุกนะครับไม่ใช่ปลาช่อนครับ กระโดดกัดนึกว่าปลาช่อนนะครับ ดุกใหญ่เฉยเลยครับโอ้โหดูไซส์ครับ ใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าปลาช่อนอีกนะครับเนี่ยตัวนี้ โอ้ย สุดยอดครับอเมริกานะครับ ดูครับติดเข้าขอบตาเลยครับ กระโดดกัดนึกว่าปลาช่อนนะครับ เป็นปลาดุกเฉยเลยครับ โอเคครับฝากตามผลงานด้วยนะครับอเมริกาฟอร์ส